เชิญเสด็จ ลงมา สโมสรประชุมช่วยชละทลวิสเม ที่อยู่ห้วยผา ฝั่งน้ำและบนบกไม่เสมอกัน สันติเกยัง เทพยุดาเจ้าที่มีความสุข ทุกตำบลมุนิราวะ รัจนัง ทั้งจอมฤาษีมุนีนาคทุกแห่งหน ที่ท่านศักดิ์สิทธิ์ฤทธิรน ด้วยตบะเดชาชาญ สาธโอ ข้าแต่เทพยุดาเจ้าเอ๋ยโอ้ย เม จงสดับ เกษมสารสุนันตุจงเงียโสตสดับ พระธรรมอันล้ำเลิศประเสริฐแล้วข้าพเจ้า จะได้ทำการบายสีสู่ขวัญในวันนี้เอ่ย ปองชกตรัวสัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา